ถ้าต้องหยิบมือถือเครื่องเล็กใช้งานได้จริงของฝั่ง Android ในปีเนี่ย สองพันยี่สิบห้า ผมยกให้รุ่นนี้ยืนหนึ่งเลยครับ vivo x สองร้อย fe ครับผม ได้มาใช้งานอยู่สักพักหนึ่งเลยครับ ขอบอกเลยว่าติดใจชอบมากๆฮะ ไอ้ที่บอกว่าชอบนี่คือชอบจริงๆนะครับ ผมใช้เครื่องเนี่ยติดมือมากๆ ติดตัวมากๆ อย่างแรกเลยเรื่องของ sizing อ่ะมันกระทัดรัดนะครับผม ผมเป็นคนที่ถ้าเกิดใครย้อนไปดูช่องผมมาสักพักหนึ่งจะรู้ว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบมือถือไซส์เล็ก เพราะมันพกพาง่ายใช้ง่าย ผมเป็นคนนิ้วสั้นนะฮะ แล้วพอใช้มือถืออย่างเงี้ย เอ้ย มันจับถือถนัดว่ะ มันทำอะไรนู่นเนี่ยนั่นแล้วมันคล่องตัวคล่องใจดีอ่ะ เออทำให้เวลาที่เราจะใช้งานอะไรต่างๆในมือถือเครื่องเนี่ย มันดีไปหมดเลยนะครับผม ในเรื่องของปุ่มการวางปุ่มต่างๆเนี่ย จะเห็นว่าปุ่มปรับเสียงปุ่ม power เนี่ยเขาวางไว้สูงนะครับ สูงมากเลย เอาจริงถ้าเราดูอ่ะ มันแอบไม่ balance นะ มันสูงเกินไป แต่มันทำให้เราถนัดมือครับ เราใช้งานจับถือเพิ่มลดเสียง เปิดปิดเครื่องอะไรเงี้ย เอ้ย มันถนัด หรือแม้กระทั่งปุ่มสแกนนิ้วนะครับ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างอยู่ต่ำเลยทีเดียวนะครับ อยู่แบบเกือบขอบสุดล่างเครื่องอะ่ะ เวลาเราแตะเงี้ยมันก็แบบง่ายไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันมันเข้ามือไปซะหมดเลย ในเรื่องของการดีไซน์ นึกถึงรุ่นอะไร นึกถึงรุ่นอะไร อดใจไม่ได้ที่จะนึกถึง iphone 16 แต่ผมบอกตรงนี้เลยว่า รูปทรงเลขาคณิตไม่ใช่ของ Apple คนเดียว ฉะนั้นน่ะดีไซน์อ่ะมันดีไซน์มือถือด้วยรูปทรงเลขาคณิตอ่ะมันก็จะวนๆกันอยู่ไม่กี่รูปร่างหน้าตาหรอกครับ ฉะนั้นอันเนี้ยถ้าจะทำให้ดูแล้วรู้สึกนึกถึง iphone 16 ไม่แปลกใจ แต่ถามว่ามันเหมือนกันขนาดนั้นเลยไหม ก็ไม่ครับผมเขาก็มีเอกลักษณ์ดีไซน์เป็นของตัวเองอะตัวกล้องแคปซูลก็จะใหญ่โตมโหฬารแล้วก็จะเป็นกระจกแผ่นเดียวเลยนะครับผมจะไม่ได้ปูดขึ้นมาเป็น สอง กล้องนะฮะ ก็คือจะยกตัวขึ้นมาเป็นโมดูล สอง กล้องหลักตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีกล้องเลนส์ ultra wide แล้วก็จะมีตัวไฟ ring light อยู่ตรงนี้ คล้ายๆ เรียกว่าคล้ายๆ แต่แบบว่าเป็นความคล้ายที่โดยบังเอิญ อืม โดยบังเอิญเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เหมือนกันหรอกผมคิดว่านะ ตัวดีไซน์ต่างๆ เนี่ย ผมถูกใจตรงที่ว่ามันไม่ดูตะโกนเหมือน vivo รุ่นอื่นๆ หรือแม้กระทั่งมือถือแบรนด์จากจีนรุ่นอื่นๆ ที่จะแบบว่าเน้นโมดูลกล้องใหญ่ๆ ให้รู้ไปเลยว่าแบบว่ากล้องเราทรงพลังคุณภาพดี เต็มไปด้วยเซ็นเซอร์ใหญ่โตมโหฬารไม่ต้องเอาแค่นี้นะครับ เอาแค่นี้ ผมต้องการแค่นี้ มันทำให้ผมเนี่ยอยากกลับมาใช้ Android อีกนะครับ ด้วยความที่แบบว่า เอ้ย หน้าตามันดูไม่ตะโกนดีอะแล้วเราก็ยังได้แบบ เอ้ย เลนส์ Carl Zeiss นะเว้ย เรายังได้กล้องครบ สาม ระยะนะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันเลยน่าใช้ ดีไซน์งานประกอบทุกอย่าง ไม่ทำให้เสียชื่อครับ ดูดีมาก คือเป็นดีไซน์งานประกอบแบบมือถือเรือธงเลย ขนาดเท่านี้ก็ยังได้ลำโพงคู่นะฮะ หน้าจอ หก จุดสามหนึ่ง นิ้วครับ เป็น แอล ที พี โอ AMOLED frame rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด ห้าพัน nits นะครับผม คือจัดเต็ม เป็นจอเล็กที่จัดเต็ม ยัดมาให้ทุกอย่างที่มือถือเรือธงรุ่นหนึ่งต้องมี คือโอเคแหละ ใครจะบอกว่ามันมาจากรุ่นนั้นรุ่นนี้ของ vivo และเอามาแปลงใส่อันเนี้ย ผมไม่ได้สนใจ ผมรู้สึกว่าเขาเข้ามาในไทยเขาขายว่า เอ็กซ์ สองร้อย มันก็คือ เอ็กซ์ สองร้อย แล้วพอเขาปะหน้าว่า เอ็กซ์ สองร้อย แล้วอ่ะ เขาไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอนนะครับผม ฉะนั้นเรื่องความสวยงามของหน้าจออะไรต่างๆ ลำโพงคู่อะไรเงี้ย ดูดีเลยทีเดียวนะครับผม แต่ต้องบอกนิดนึงว่าลำโพงคู่ก็จริงแต่ไม่อยากให้คาดหวังสุดเบอร์สุดหลอดขนาดนั้น ด้วยความที่ลำโพงคู่มาอยู่ในเครื่องเล็ก ลำโพงก็จะเล็กลงด้วยนะครับ เสียงจะสู้รุ่นพี่ไม่ได้แน่นอน แต่ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน และรุ่นนี้นะครับก็มีอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนค่อนขอดตั้งคำถามกัน ใช้ชิปเซ็ตแค่ Dimensity เก้าพันสามร้อย พัท ทำไมไม่ได้ เก้าพันสี่ร้อย แบบรุ่นพี่ อ่า แล้วมันพอใช้ไหมล่ะ มันเล่นเกมลื่นไหม มันใช้งานถ่ายรูปอะไรลื่นไหลดีไหม มันก็ใช้งานได้ปกติดีนี่ ฉะนั้นผมว่าตรงเนี้ยไม่อยากให้หยิบมาเป็นประเด็นมากนัก ชิปแรงกว่าใหม่กว่า แต่ถ้าเกิดใช้แล้วประสิทธิภาพมันโอเค มันดีก็ใช้ไปเถอะนะครับผม มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ ชิปเซ็ตใหม่เก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันห่างกันแค่แบบครึ่งเจนด้วยอะ เออ มันไม่ได้แบบว่า โอ้โห ไปเอาแบบรุ่น สอง ปีที่แล้วมาใส่อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผม ส่วนแรมเนี่ยให้มา สิบสอง กิก บางคนก็บอกว่าน้อยไป บางคนก็บอกว่าแค่นี้มันก็พอนะ ส่วนตัวผมอยู่ฝั่งที่ เฮ้ย มันพอ รองรับอนาคตถ้าเกิดเราจะต้องอัปเดต Android ของรุ่นนี้อีก อ่ะ ก็ยังรองรับได้อยู่ หรือว่าการที่จะเปิดแอปหนักๆ ใช้งานเต็มที่กับมันเลย ใช้ทำงานเลยอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็สามารถทำได้สบายๆ และจุดหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือว่าในรุ่นที่เอาเข้ามาขายในเมืองไทยเนี่ย จะมีแค่หนึ่งตัวเลือกก็คือ แรม สิบสอง กิก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก ซื้อแล้วทีเดียวใช้งานยาวๆได้นะครับผมราคาเริ่มต้นไม่แพงด้วย ตอนนี้เหลือแค่แบบ ผมเห็นใน Shopee อ่ะ สองหมื่นสองพัน อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อได้แล้ว ซึ่งราคาน่ารักมากเลย กับประสิทธิภาพดีไซน์ที่ได้มานะครับ ราคาน่ารักมาก ต่อมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เหนือความคาดหมายมากๆสำหรับรุ่นนี้คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ให้มา หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะ ในขนาดเครื่องแค่เนี้ย ด้วยเทคโนโลยีซิลิคอนคาร์บอนนั่นเองครับผมที่ผมอยากให้มือถือทุกรุ่นใช้เทคโนโลยีนี้จังเลย เพราะว่ามันสามารถที่จะอัดความจุมาได้เยอะในขนาดเครื่องที่เล็กลงนะครับผมอ่าใช้งานได้ยาวๆครับ ตั้งแต่เช้าจดค่ำเลย ผมให้แบบ ถึงบ้านก็ยังนั่งเล่นต่อได้อะเออมันมันมันขนาดนั้นเลยในวันทำงานปกตินะ ในวันที่แบบ เข้าออฟฟิศหยิบมือถือขึ้นมาเล่นบ้างถ่าย TikTok ถ่ายโซเชียลถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ใช้งานคอมพิวเตอร์แล้วก็กลับมาจับมือถืออะไรอย่างเงี้ยสบายๆนะครับผม แต่ถึงแม้ว่าให้คุณทำงานหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูปเยอะหรือเล่นเกมเยอะอะไรเงี้ยผมมองว่า ก็เกิน สิบ ชั่วโมงอยู่ดีนะครับเพราะว่าแบตมันใหญ่จริงๆ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแต่ตัวเนี้ยชาร์จไวแค่ เก้าสิบ วัตต์นะครับมัน มันไม่ได้ช้ามากแต่มันจะไม่ได้เร็วเท่ารุ่นพี่นะครับผมมันเดี๋ยวต้องรอเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ว่ามันแค่นิดเดียวเพราะมันให้มาตั้ง เก้าสิบ วัตต์ฉะนั้น ไม่น้อยครับไม่น้อย เก้าสิบ วัตต์ไม่น้อยนะฮะ ต่อมาก็คือเรื่องของ Wireless Charge ไม่มีนะครับ ถามว่าผมซีเรียสทำไมก็ผมใช้ power bank ในบ้านเนี่ยมีตั้งหลายก้อนที่เป็น Wireless Charge ก็อยากได้ด้วยแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มี Wireless Charge ใส่มาได้ไหมผมมองว่านะมองในมุมผู้บริโภคนะก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะเราก็เห็นหลายๆแบรนด์ที่เป็น Android ที่ขนาดเครื่องใกล้ๆกันก็มี Wireless Charge นี่แล้วทำไมรุ่นนี้ถึงไม่ใส่มาให้อ่ะก็เป็นคำถามที่สงสัยอยู่ในใจ ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องกล้องกันบ้างครับผมกล้องเนี่ยนะครับกล้องของ vivo เนี่ยเป็นที่ ร่ำลือกันมากว่าแบบมันคือกล้องที่ดีสุดๆเป็นกล้องที่สวยเป็นกล้องที่แบบ อลังการนะฮะทุกคนชอบกันเลนส์ Carl Zeiss เอ็กซ์ สองร้อย คือกล้องที่ดีที่สุดเลยครับพี่ เอ็กซ์ สองร้อย Pro เอ็กซ์ สองร้อย Ultra นี่คือกล้องมันเทพมากเลยครับโทนสีของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่สีสันสดใสมี contrast ที่จัดจ้านมีความคมชัดมากๆนะครับผมบางคนชอบก็จะชอบเลยแต่บางคนก็กลับรู้สึกเฉยๆว่าเอ้ยแบบ เอ ไอ มันแอบหนักมือไปนะ เอ ไอ มันแอบปรับแต่งแบบ หนักมือไปหน่อยในบางทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมเนี่ยจะรู้สึกแบบนั้นแต่โดยรวมทั่วไปส่วนใหญ่มันก็ใช้งานได้ครับผมเราสามารถที่จะใช้โหมดตัวนี้ได้โหมด snapshot อันนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากจะให้ เอ ไอ มันยุ่มย่ามเยอะเกินไปเนี่ยกดปุ๊บมันก็ได้เลยมันไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับก็คือเจอแล้วก็ถ่ายเลยนะครับรูปออกมาก็โอเคดีก็จะได้แบบ contrast จัดๆหนักๆหน่อยตามสไตล์กล้อง vivo นะฮะซึ่งจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกเอ้ยประทับใจมากกับรุ่นนี้ก็คือต่อให้เป็นรุ่นน้องสุดในตระกูล เอ็กซ์ สองร้อย แต่ก็ได้ฟีเจอร์ของ ZEISS มาครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Portrait Mode นะครับการเลือกระยะเลนส์ระยะ bokeh ทุกอย่าง นี่มีมาให้ครบนะฮะการเลือกหน้าตา bokeh นะครับแบบใส ก็ทำได้ฟิลเตอร์ต่างๆก็มีให้ใช้อยู่นะครับผมการถ่ายรูปถือว่าจัดเต็มได้เต็มที่จริงๆนะครับแต่ต้องบอกว่า ความเต็มที่ผมให้แค่เลนส์หลักกับเลนส์ telephoto เลนส์ ultra wide เนี่ยมันได้แค่แปดล้านพิกเซล นะครับก็มีแอบกักนิดนึงซึ่ง อืม มันก็ไม่ได้แย่หรอกครับ ถ่ายออกมาเนี่ย มันก็ใช้งานได้ ลงโซเชียลมีเดียได้ แต่ว่าเราคาดหวังไว้มากกว่านี้ ส่วนตัวผมคาดหวังไว้มากกว่านี้ ในยุคนี้แล้วนะครับ คือตลาดสมาร์ทโฟนแข่งกันเรื่องกล้องมาก บางตัวเนี่ยให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซลทุกเลนส์อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เราก็คาดหวังไง แต่ว่าก็ไม่เป็นไร มันถัวๆกันไป เลนส์อื่นสวยนะครับผม แต่ว่าเลนส์ ultra wide แบบแอบนิดนึง อือฮึส่วนเรื่องงานวิดีโอนะครับของ vivo x200 fe เนี่ย ผมขอบอกว่าใช้งานได้นะฮะ ใช้งานถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายรีวิว ถ่าย ไอ จี Story อะไรอย่างเงี้ย ถ่าย TikTok เนี่ย ได้สบายๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะมี character ภาพในแบบ vivo ที่ผมรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิดคุณพอใจแบบนั้นใช้แบบนั้น มันโอเคดีเลย มันคมชัดดี โฟกัสเร็วดี แต่มันจะปรับแต่งสีอะไรเงี้ยยากสักนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่รูปแบบการใช้งานของแต่ละคน ถ้าคุณชอบโทนสีแบบนี้คุณจัดได้เลยนะครับ ไม่มีใครว่าอะไร มันดีจริงๆ ไว้ใจได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณอาจจะแบบว่าต้องการกล้องที่ถ่ายวิดีโอแล้วเอาไฟล์มาทำต่อ ปรับแต่งต่อ อ่ะ อันนี้อาจจะแอบมีคำถามสักนิดนึงเหมือนกันนะฮะ
นี่นะครับเราอยู่กันที่ True Digital Park นะครับ และนี่คือวิดีโอกล้องหน้าของ vivo x สองร้อย fe นะครับผม ตอนนี้ก็เห็นไหมฮะ แดดส่องนะฮะ แดดส่องแต่ฝนเป็นละอองเลยนะฮะ คืออะไรเนี่ยอากาศเมืองไทยนะครับ แปรปรวนเหลือเกินคุณนึกว่าอยู่ลอนดอนนะฮะ
ส่วนกล้องหน้าอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ vivo กล้องหน้าผมให้ยืนหนึ่งของฝั่ง Android เลยกล้องหน้า vivo เนี่ยคือดีมากๆนะฮะชมกันมาเยอะนะครับ มาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่า vivo x สองร้อย fe เนี่ยนะครับ ใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวผมเองนะครับ ใช้งานมาระยะใหญ่ๆเหมือนกันนะ ผมว่ามีประมาณแบบ สองถึงสาม อาทิตย์ได้อะผมก็ไม่ชัวร์วัน แต่ข้อดีของมันเนี่ยมีเยอะมากมาย อย่างเช่นหนึ่งเลย เครื่องเล็กพกง่ายจับถนัดมือ แค่นี้ อันแค่นี้นะครับผมเครื่องเล็กจริง น่ารักจอเนี่ยเขาให้เป็นจอแบบ แอล ที พี โอ AMOLED มาเลย หกจุดสามหนึ่ง นิ้ว ขนาดกำลังดีนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แบตอึดสะใจมากจริง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ของเขาเนี่ย แล้วก็เรื่องกล้องครับ เขาบอกแล้วว่าเขาเป็น เอ็กซ์ สองร้อย ฉะนั้นกล้องเนี่ยเขาจัดเต็ม และสุดท้ายก็คือความจุเนี่ยให้มาค่อนข้างจุกๆเลยครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะฮะ ใช้กันยาวๆ ส่วนข้อสังเกตก็มีอยู่บ้างครับ อย่างแรกเลยก็คือไม่มี wireless charge นะครับ ใครที่ใช้ wireless charge หรือว่าใช้พวกแม่เหล็กติดหลังมือถืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องพิจารณากันนิดหนึ่งนะครับ เลนส์ ultra wide ครับ เลนส์ ultra wide ของกล้องเนี่ยคุณภาพกลางๆครับ ไม่ได้ดีเวอร์วังอะไรเหมือนรุ่นพี่ และสุดท้ายครับ อันเนี้ยที่เจอ แทบจะ vivo หลายๆรุ่นเลยที่ลองใช้มานะครับ จะเป็นปัญหาเดียวกันกับที่ ผมเคยลองพวก วี สี่สิบ วี ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องของความร้อนเวลาถ่ายรูป มันจะร้อนหนักมากๆนะครับ เวลาที่ถ่ายรูปเยอะๆ แล้วพอมันร้อนเนี่ยนะฮะ มันประมวลผลรูปช้า คือเวลาเราถ่ายรัวๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเข้ากดดูรูปอะ รูปมันไม่ชัด จริงๆมันไม่ได้แย่ แค่มันยังคิดไม่เสร็จนะครับผมแค่กล้องเนี่ยยังคิดไม่เสร็จ เพราะว่าเครื่องร้อนอาจจะคิดช้านิดนึง ซึ่งเจอบ่อยมากนะครับ อาการนี้ถ้าเกิดถ่ายรูปต่อเนื่องเยอะๆนะ ในสถานการณ์ที่ถ่ายรูปต่อเนื่องเยอะๆ นึกถึงเวลาเราไปคาเฟ่ เราถ่ายรูปแฟนอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปเพื่อนอะไรเงี้ย เราก็จะกดถ่าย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  ถ้าคุณถ่ายแบบนั้นอ่ะ เจอแน่นอนเรื่องของความร้อนจากกล้องนะครับผม แล้วบางทีเนี่ยพอเวลาเรากดย้อนดูรูปหลายๆรูป เอ๊ะ ทำไมถ่ายไปตั้งนานแล้วเหมือนประมวลผลยังไม่เสร็จ เหมือนเขาพอสการประมวลผลไว้ เพราะว่าเครื่องมันร้อน เราต้องแบบไปนั่งพักให้เครื่องมันเย็นอ่ะ แล้วมาเปิดเครื่องอ่ะ เปิดรูปดูอ่ะ มันถึงจะโอเค รูปประมวลผลขึ้นมาแล้วก็สวยดี แต่จริงๆอยากให้นับกันที่ผลลัพธ์ มันผลลัพธ์มันออกมาดีแน่นอนนะครับผม แต่จะมีปัญหาเรื่องเครื่องร้อนบ้าง สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากได้มือถือเครื่องเล็กแล้วเป็น Android ด้วย ใช้งานดีด้วย ใช้งานได้จริงๆ อยู่กับคุณได้ยาวๆนานๆ อยู่แบบว่าในชีวิตประจำวันแบบใช้งานง่ายๆอะไรเงี้ย vivo x สองร้อย fe ผมโคตรแนะนำเลยครับผม จัดกันได้ฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยครับ สวัสดีครับ